สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงาน แก่ลูกจ้างจำนวนหนึ่งราย กรณีถูกนายจ้างเลิกจ้าง วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวโชติการอดสุวรรณ นักวิชาการแรงงาน เข้าไปส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ มีระบบการบริการ จัดการแรงงานที่ดี ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์จำนวนหนึ่งราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวนสองคน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง
วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายธีรยุทธ จำปางาม นักวิชาการแรงงาน ร่วมดำเนินการตรวจสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมือง มีลูกจ้างผ่านการตรวจจำนวน แปดสิบห้า คน ผลการตรวจพบว่าไม่มีลูกจ้างใช้สารเสพติดแต่อย่างใด นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดปากน้ำ หมู่ที่ ห้า ตำบลปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายวิรุฬห์ พันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดการนี้ นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายอนุพงษ์ น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานแก่ลูกจ้างจำนวนหนึ่งราย กรณีนายจ้างไม่คืนเงินประกันการทำงาน ประเภทกิจการขนส่ง